เรามาดูนะครับว่าใบไหน ในการ์ด 2 ใบนี้นะครับที่เป็นของปลอมเนาะระหว่าง 512 GB นะครับกับ 128 GB นะครับไม่ให้โดนหลอกเวลาซื้อการ์ดนะผมจะให้ดูเลยนะครับความแตกต่างแรกนะผมมักจะดูฟอนต์นะฟอนต์ที่เขาใช้พิมพ์ลงไปในการ์ดเนี่ยคุณสังเกตเห็นอะไรบางอย่างผิดปกติไหมนะครับคุณเห็นคำว่า512 GB ไหมครับและคุณเห็น128ไหมครับคุณว่าตัวเลข2ตัวเนี้ยระหว่าง512กับ128เนี่ยอันไหนดูตกมาตรฐานมากกว่ากันให้คิดนะครับติ๊กตอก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 แน่นอนนะครับเรื่องฟอนต์เนี่ยนี่เห็นไหมความห่างของฟอนต์เนี่ยช่องไฟของฟอนต์ตัวนี้เนี่ยมันห่างกันแบบไม่ได้สัดส่วนเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับช่องไฟของ128 กิกเนี่ยเป็นช่องไฟที่ห่างออกมาพอดีพอเหมาะแล้วก็ดูมีมาตรฐานนะครับอันนี้คือจุดแรกนะครับที่ทำให้เรารู้ว่านะครับตัว512 GB เนี่ยแปลกๆแล้วนะครับทีนี้มาดูนะครับด้านหลังกัน512 GB นะครับด้านหลังของ512 GB มาดูที่512 GB ก่อนนะครับด้านหลังของเขาเนี่ยตีตรานู่นนี่นั่นทุกอย่างนะครับเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเป็นของแท้หรือของปลอมเนาะแต่คุณเห็นไหม คุณสังเกตเห็นบางอย่างของของแท้ไหม เนี่ย128 GB เนี่ยคุณสังเกตไหมว่ามันเหมือนมีไมโครชิปบางอย่างฝังอยู่ตรงนี้มีไมโครชิปบางอย่างแล้วก็มีเส้น มีลวดลายของแผงวงจรแบบซับซ้อนสลับซับซ้อนอย่างมากนะครับสองใบนี้ถ้าเราดูแบบผิวเผินไกลๆเนี่ยเราจะมองไม่ออกนะครับเห็นไหมเราจะมองไม่ออกเลยเนาะแต่ถ้าเราซูมเข้าไปดูชัดๆเนี่ยเราจะเห็นว่านะครับ Memory Card ใบทางขวาเนี่ยดูมีมาตรฐานมากกว่านะ ด้วยกับที่มีลวดลายมีการปั๊มชิปไมโครการ์ดแท้นะครับกับการ์ดปลอมราคาต่างกันลิบลับเลยนะครับไอตัวนี้เนี่ยประมาณ40กว่าบาทเองนะครับ40-50 บาทเองนะครับส่วนตัวนี้เนี่ย128กิกเนี่ยราคาประมาณ 1,200 นะครับฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองไปดูนะครับเวลาจะซื้อการ์ดนะครับก็อย่าเห็นแต่ของถูกนะครับเราเน้นของที่มีประกันมีร้านค้าที่เชื่อถือได้เท่านั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะที่สนใจซื้อ Memory Card นะครับเดี๋ยวก็กดนะครับตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ใน TikTok ตรงนี้ได้เลยนะครับ